จะเป็นยังไงถ้าหากโลกคู่ขนานของ Skibidi Toilet ฝ่ายตัวดีนั้นเป็นชักโครก แต่ฝ่ายตัวร้ายยังคงเป็นคน และวันนี้ผมจะมาแสดงค่าพลังของแต่ละตัวใน Skibidi โลกคู่ขนานนั่นเองนะครับ ว่าแต่ละตัวที่ปรากฏตัวใน Skibidi โลกคู่ขนานนั้น มีค่าพลังเท่าไหร่ และความเร็วเท่าไหร่ โดยข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากช่องรานาน่าโดยจะจัดสถิติค่าความเร็ว และค่าพลังของแต่ละตัวใน Skibidi โลกคู่ขนานนั่นเองนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยครับนี่คือโลกคู่ขนานนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เคยดูแล้ว โดยฝั่งตัวดีนั้นก็จะเป็นพวกชักโครก แล้วฝั่งตัวร้ายก็จะเป็นเจ้าพวกใส่สูทพวกนี้นั่นเอง บอกได้เลยว่าความมันนั้นไม่ต่างอะไรกับต้นฉบับเลย แล้วผมอยากจะบอกก่อนว่าก่อนเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคนละ1ไลค์และก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยล่ะ ตรงนี้เลย เอาล่ะถ้าคุณผู้ชมกดหมดแล้ว ไปรับชมกันเลยดีกว่า ตัวแรกของเราคือ Camera Toilet นะครับ ค่าพลังอยู่ที่ 2 เต็ม 10 ค่าความเร็วอยู่ที่ 2 เต็ม 10 ปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ที่ EP 1 นะครับ ส่วนตัวต่อมาคือ Skibidi Man ค่า power อยู่ที่ 3 เต็ม 10 ค่าความเร็วอยู่ที่ 3 เต็ม 10 เช่นกัน ปรากฏตัวอยู่ที่ EP แรก เรียกได้ว่าเป็นตัวต้นกำเนิดแห่งหายนะของจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ ตัวที่ 3 ที่ปรากฏใน EP ที่ 2 ก็คือ Giant Skibidi Man มีค่าพลังอยู่ที่ 7 เต็ม 10 ค่าความเร็วอยู่ที่ 4 เต็ม 10 เรียกได้ว่าค่าพลังนี้เกือบจะเต็ม 10 และทรงพลังมาก ตัวที่ 4 TV Woman Toilet ตัวนี้จัดค่าพลังอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ค่าความเร็วอยู่ที่ 4 เต็ม 10 ปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ที่ EP ที่ 3 โดยพลังของเธอนั้นสามารถปล่อยแสงพลาสมาออกจากจอของตัวเองได้ทำให้ศัตรูนั้นเกิดอาการช็อกแล้วก็ตายไป และนี่ก็คือความ OP ของ TV Woman Toilet นั่นเอง ดูจาก EP ที่ 4 แล้วแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่ปล่อยแสงออกมาศัตรูก็ช็อกตายกันหมดแล้ว ตัวที่ 5 Skibidi G-Man ค่าพลังอยู่ที่ 15 เต็ม 20 speed เต็ม 10 ปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่ 4 บอกได้เลยว่า Skibidi G-Man ตอนนี้คือบอสใหญ่สุดในจักรวาลแห่งนี้ ตัวที่ 6 Titan Camera Toilet ค่าพลังของ Titan Camera Toilet อยู่ที่ 14 เต็ม 20 ในส่วนค่าความเร็วอยู่ที่ 9 เต็ม 10 นั่นเอง ปรากฏตัวครั้งแรกใน EP ที่ 5 ในขณะที่พวกชักโครกนั้นกำลังหนีตายจาก Giant Skibidi Man Titan Camera Toilet ก็ได้โผล่มาช่วยกำจัด Giant Skibidi Man ทำให้เจ้า Giant Skibidi Man หงายเงือบตายไป ตัวที่ 7 Holy Skibidi Man ค่าพลังที่ 5 เต็ม 10 ค่าความเร็วอยู่ที่ 3 ปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ใน EP ที่ 6 ตัวที่ 8 Large Camera Toilet ค่าความเร็วอยู่ที่ 3 Power อยู่ที่ 3 เต็ม 10 ปรากฏตัวอยู่ใน EP เดียวกับ Holy Skibidi Man เรียกง่ายๆคือเป็นตัวประกอบในฉากนี้นั่นเอง และตัวที่ 9 TV Toilet ค่าพลังอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ค่าความเร็วอยู่ที่ 4 ความสามารถเดียวกับ TV Woman Toilet นั่นเอง สิ่งที่ต่างกันก็คือ เขาเป็นผู้ชายตัวที่ 10 Large Skibidi Man ค่าพลังอยู่ที่ 5 เต็ม 10 ค่าความเร็วของ Large Skibidi Man อยู่ที่ 4 ปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ในที่ EP 8 โผล่มาเป็นลูกกระจอกให้ TV Toilet ตบเล่น ตัวที่ 11 Large Helicopter Toilet ค่า power อยู่ที่ 5 เต็ม 10 ค่าความเร็วอยู่ที่ 6 เต็ม 10 ตัวที่ 12 Large Speaker Toilet ค่าพลังอยู่ที่ 3 speed ที่ 3 ตัวที่ 13 Speaker Toilet ค่าความเร็วอยู่ที่ 2 เต็ม 10 ค่าพลังที่ 2 เต็ม 10 หรือจะพูดอย่างนี้ก็ได้ เป็นลูกกระจอกของฝั่ง Speaker นั่นเอง ตัวที่ 14 Large Black Speaker Toilet ค่าพลังอยู่ที่ 6 เต็ม 10 ค่าความเร็วที่ 4 เต็ม 10 ตัวที่ 15 อาจารย์เอตัวเองจะแอนระเบิด Skibidi Man ค่าพลังที่ 10 เต็ม 10 ส่วนค่าความเร็วนั้นอยู่ที่ 6 เต็ม 10 เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีค่าพลังที่แข็งแกร่งมากๆ ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เหมือนจะเป็นรองบอสในซีรีส์นี้ก็เป็นได้ แต่ว่าดูจากค่าความแข็งแกร่งอาจจะเป็นมือสังหารของฝั่ง Skibidi Man ก็เป็นได้นะครับ แต่ดูยังไงแล้วบอสใหญ่ก็ยังคงเป็น G-Man เหมือนเดิม ไม่ว่าจะฝั่งไหนก็เป็นบอสใหญ่สินะ G-Man ตัวยังใหญ่เลยแม่เจ้าโว้ย ตัวต่อไปเป็นตัวของจักรวาลอีกช่องหนึ่ง ชื่อว่า Glitch Camera Toilet ค่าพลังอยู่ที่ 5 เต็ม 10 แต่ speed นั้นเต็มหลอดเลย ด้วยความเร็วระดับนี้ ยากที่จะจับตัวเจ้าหมอนี่ บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวแกงขี้เหล็กจริงๆ ก็หมดกันไปแล้วนะครับกับ Skibidi ในโลกคู่ขนาน เป็นยังไงบ้างครับกับพลังของแต่ละตัวนั้น บางตัวก็ OP ซะเหลือเกิน บางตัวก็กระจอกไปเลย ถ้าเป็นคุณผู้ชมล่ะ คุณผู้ชมจะจัดตัวไหนว่าตัวไหนเป็นตัวที่เก่งที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ว่า Skibidi Toilet ในโลกคู่ขนานนั้น ตัวไหนโหดที่สุด และคุณผู้ชมชอบตัวไหนมากที่สุด คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อนๆของคุณผู้ชมดูด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไร คุณผู้ชมกด Subscribe รอดูได้เลยนะครับ ว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรกันแน่ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไปเจอกันครับผม